สวัสดีครับ FC ที่รับชมช่องสารคามบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ ด้วยวันที่ 20 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ เป็น วัน เทศกาลนะครับนมัสการพระบรมธาตุนาดูนนะครับ ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ พุทธมณฑลอีสานนะครับ ที่ อำเภอนาดูนนะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับก็จะมีการแสดง ดนตรีนะครับ มหรสพสมโภชนะครับทั้ง ครับ ตั้งแต่ 20 ถึง 28 นะครับ เว้นวันพระนะครับ โดยที่วันที่ 20 นะครับ วันแรกนะครับ เจอวงหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่ 21 นะครับ กุมภา64 นะครับ ไหมไทยหัวใจสิงห์นะครับ ต่อมานะครับ วันที่ 22 กุมภา64 นะครับ วีรพงษ์ วงศิลป์นะครับ ต่อด้วยนะครับ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ วงระเบียบวาทศิลป์
ตู้หันเฮ้ย
และรับชม วันที่ 24 นะครับ
นั่ง
กุมภาพันธ์ 64 นะครับ วงปฐม
ฮะ ย่างเฮ้ยซอยเลยซอยเลยเลยเลยแล้ว
ชัย ศิลป์นะครับ และก็ต่อด้วยนะครับ วันที่ 25 นะครับ
มาย่างแล้วซอยดิบแล้ว
มนแคนแก่นคูณ แสงดาวบวกใบปอนะครับ ศิลปิน 3 ท่านเลยนะครับ แล้วก็จะหยุดการแสดงดนตรี 1 วันนะครับ วันที่ 26 เป็นวันมาฆบูชานะครับ วันพระใหญ่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ วันที่ 27 เป็นวง รัตนศิลป์ นะครับ อินตาไทยราชนะครับ ต่อด้วย วันที่ 28 วันสุดท้ายนะครับ เป็นบอยศิริชัย นะครับ